โอ้ อะไร โอ้สวยจังเลย ป่ากล้วยด้วยมีป่ากล้วยด้วย เขาให้ถ่ายไหมเนี่ย ยังไม่ได้ขออนุญาตเลย โอ้ภูเขาสวยงามมาก สวัสดีครับเพื่อน วันนี้นะครับ จะพามาเที่ยว อะไรอะลืมชื่อมาเที่ยวบ้านสวน อ.ศิลป์ชัยฟาร์มสเตย์นะครับ วันนี้มากินข้าว เห็นป้ายข้างหน้านะครับ <laughs> ก็เลย ลองแวะเข้ามาดู ยังครับยังไม่เคยมาเลย ครัวมีกับข้าวด้วย
ทอดด้วยครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีส้มตำ
โอ้ดูแล้วมีไข่มดแดงด้วยแน่นอน
กะเพราคนไทยค่ะ ตำสวรรค์นี่มีทอดก็มีทอดปีกไก่ทอดหมูเด็ดเดียวเนื้อเด็ดเดียว
อ๋อ
ก็ได้ครับ
ปานกลาง
เอาปานกลางเนาะ
มีตำนรก ตำสวรรค์
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็ตำเดียวกันแต่ว่าเราสั่งได้ว่าเอารสไหนครับ
ครับ แล้วก็ เอาปีกไก่ทอด
ครับ
ปีกไก่ไม่มี
มี
มีไหมครับ <laughs> ไม่มี
<laughs> มีครับวันนี้มีแล้วเมื่อวานนี้ขายดีเขาบอกไม่มีจำเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานคนเยอะเหรอครับลูก
โอ้ขายดีเนาะเขามาพักครับเขามาพัก
เมื่อวานขายเยอะ อ๋อ
เอาต้มไหมครับเอาต้มไหม
ต้มอะไร
มันมีต้มเนื้อกับต้มปลาดินวันนี้ครับถ้าเป็นเมนูต้ม
อ๋อ
แต่ละวันจะไม่เหมือนกันครับเมนูที่เนี่ย
แกงอ่อมยัง
แกงอ่อมก็เป็นอ่อมไก่ครับอ่อมไก่จะมีพวงไข่ ใส่ในแกงอ่อมเอาไหมครับ
เอาครับเอา ขอชมบรรยากาศก่อนครับ เพื่อนสวยมากเลย อยู่ใกล้บ้านเนี่ยจะไม่เคยมาสักทีนะ
ไก่ทอดครับไก่ทอดแกงอ่อม
โอ้เลี้ยงปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาหลายอย่างครับ มีทุกอย่าง
มีปลาทุกอย่างเลยนะครับ
ข้างหลังเป็นภูเขาด้วยนะคะทุกคน เพื่อนๆข้างหลังเป็นภูเขาวิวสวยมาก
อันนี้เขาเรียกว่าภูอะไรก็ไม่รู้ภูอะไรเนาะจำไม่ได้
อยู่หลังบ้านเราเอง
ถึงบ้านเราเองน้องดูถ่ายไปข้างบนเนี่ย ตามรอยพ่อ อ๋อนี่ ปลูกผักชีด้วย
น่าจะปลูกเอง
ปลูกเอง
ปลูกเองขายเอง
บ้านก็สวยด้วยข้างบนบรรยากาศดีมากเลย อยู่นี่ตั้งอยู่อำเภอคอนสารนะครับ ชื่อ บ้านสวนอสินชัยฟาร์มโฮมสเตย์นะครับเพื่อนๆมีที่พักก็มีนะไก่ชนก็มี
บ้านสวนอสินชัย
เนาะใครชอบไก่ชนก็มาดูได้นะครับที่นี่
นี่นะคะ
นี่เหรอ
บ้านเมียน้อย4 กม.
ฮะไปไหนบ้านเมียน้อยไม่มี
มีบ้านเมียหลวงบ้านเมียน้อย
แวะบ้านเมียน้อยก่อนครับเพื่อไปบ้านเมียหลวงบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ ช่วงบ่ายแต่ว่า ครึ้มหน่อยอากาศดี เป็นส่วนตัวมากเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครเลยมีแต่พวกผมมามีแต่ผมคนเดียว โอ้โหปลาอะไรนะ ปลาทับทิม
ปลานิลปลาทับทิม เต็มเลย
นี่ครับเพื่อนๆก็มี อะไรนะก็มีซุ้มเนาะซุ้มให้นั่ง1 2 3 4 5โอ้เยอะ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 มากมีซุ้มให้นั่ง
ใช่
แล้วก็มีมอไซค์ให้ขับด้วย
นี่ แม่มอเตอร์ไซค์
<laughs> จอดโชว์เฉยๆเนาะ
โบราณ มอเตอร์ไซค์โบราณ
แล้วก็มีข้าวปลูกข้าวด้วยนะสงสัยนี่เป็น
แปลงเกษตร
แปลงเกษตร แล้วก็มีอาหารปลาด้วย มีอาหารให้ปลาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ หยิบแล้วก็หย่อน ลงนี่เลย โอ้บรรลุแปลงเกษตรครับเลย
ตามศรัทธา10 บาท 20 บาท กะหล่ำปลี
เห็นกระหล่ำปีไหมครับเพื่อนโอ้
ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะเขามีหอคอยด้วย นี่มีหอคอยมีบันไดขึ้นไปนะคะ ไปดูวิวข้างบนกันนะคะ ข้างหลังจะเป็นภูเขา เดี๋ยวมาดู ชมวิว360 องศากัน เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ โอ้ สูงเหมือนกันนะคะใครกลัวความสูงก็ระวังด้วยค่ะ นี่บรรยากาศดีมากเลยอันนี้เป็นส่วนของ หน้าร้านนะคะโอ้ยทำเอาหอบเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ผักที่เขาปลูกไว้นะคะ เขาก็จะเก็บไปทำกับข้าวให้เราทาน สดๆเลยค่ะ เป็นซุ้มๆนะคะ ว้าว บรรยากาศดีมากจะถ่ายให้ดู360 องศาเลยนะคะ เป็นหอคอยเอาไว้ชมวิว มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ คนถ่ายก็กลัวความสูงเหมือนกันแต่ ก็พลาดไม่ได้นะคะ อยากชมวิวสวยๆ อันนี้ข้างหลังนะคะ ติดกับภูเขาสวยมากค่ะ นี่ นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านคน นี่ ว้าว คือสวยงามมาก โน่นนะคะ Chef Got อยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะลงข้างล่างกันแล้วนะคะ
โอ้โห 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 มาแล้ว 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 มาแล้วลูกจ๋า ตำถาดที่ฉันสั่งไป ปีกไก่ทอดที่ฉันสั่งไป แล้วก็อะไรนะ แกงป่า
อ่อม
อ่อม เรียกว่า
ไก่
<laughs> เป็นไง ได้ทานนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะ มาครับเพื่อนๆ กับข้าวน่าทานมาก หอม หอมแกงอ่อมตัวนี้มาก เขาเรียกว่าอะไร แกง
อ่อม
อ่อมเนาะ เออ แกงอ่อม มีพวงไข่ด้วย เดี๋ยวผมขอกินน้ำเก๊กฮวยก่อนนะฮะ น้ำเก๊กฮวยอร่อยมาก ไม่ทานเลย ขายอย่างเดียว ผมไม่ได้บอกแฟนนะครับว่าจะมา ขับมาเฉยๆ มีอะไรนะ ตีนไก่ ตีนไก่แล้วก็หมูยอ มีกุ้ง ก็ อย่าลืมนะเพื่อนๆ อยู่อำเภอคอนสาร
คอนสาร
อยู่อำเภอคอนสารเลย อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนาะ ถ้ามาทางชุมแพ มาทางหล่มสักนะ โดยสี่แยก ไฟแดงคอนสารมาประมาณ 6 กิโล 7 กิโล อยู่ฝั่งซ้ายมือ ทางขึ้นหล่มสัก ทางขึ้นอุทยานน้ำหนาว อย่าลืมแวะนะครับ อร่อยอ่ะ พูดเลยร้านนี้อร่อย หรือผมหิวมาไม่รู้นะ อันนี้แกง อ่อม ดูไข่ อร่อย อร่อยไหม อันนี้กินข้าวมาแล้วนะครับเนี่ย
เรามากินข้าว
เอาเหรอยังไม่กินเหรอ
เรามากิน
บอกกินข้าวกับปลาแดกไง
เมื่อเช้า
น้ำเมื่อเช้าเหรอ
ตอนเที่ยงยังไม่ได้กินนะ
กินตอนเช้าตอน10 โมงกว่า
ใช่
เป็นไงสุดยอดเลย
อร่อย
อร่อยมาก เยิ้มๆเลย บรรยากาศนะครับเพื่อนๆดู เป็นไงครับ <laughs> สวยไหม สวยเนาะ ไม่สวยก็ต้องสวยนะครับ เพราะว่าสวยจริงๆบรรยากาศกำลังดี โอ้ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้ราคานะครับว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวคอย ดูตอน เช็คบิลเนาะ ปลาร้าเขาอร่อยมาก แกงอ่อมอร่อยมาก
ปีกไก่กรอบ
ปีกไก่ก็กรอบ ก็กรอบสิ ทานแคบหมูกับปีกไก่ <laughs> อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะเนาะ ไม่นึกว่าจะมีร้านอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมเห็นแต่ป้ายติดอยู่ข้างหน้า น้ำเก๊กฮวยอยู่นี่แปลกๆมีฟองมันขม แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ <laughs> อร่อย <laughs> เสียงดังได้นะครับเพราะว่า <coughs> มีตัวเราตัวเดียว ไก่บ้าน อร่อยมาก อยากไปนั่งต้นโอโลนซาไหม ถ่ายรูป เขาเรียกว่าโอโลนซา
กินเช้า
ชิงช้า ผมก็บ้านนอกบ้านนอกหรอกเนาะ โอหล่นซาท่าน อร่อย ขอ คำพี่โชเล่มาพูดนะครับอร่อย อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรเธอ
ไม่รู้จัก กินได้ไหม
น่า ผมลืมชื่อ สรรพคุณเป็นยาเย็นเนาะ ขึ้นตามป่าช้า อยู่วัดป่าขึ้นเห็นขึ้น
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ผักอะไรนะ
ไม่ทราบครับ
ต้องให้ FC บอก
ต้องให้ FC บอก
ใส่เสื้อสีเดียวกับ ต้นไม้เลย
เสื้อสีเดียวกันเลย
เสื้อสีเดียวกับต้นไม้
สีเขียวอ่ะ คิดถึงเด็กๆอยู่บ้านเลย
เอาเดี๋ยวเอาไปทอดให้กิน ตอนเย็นนี่แหละ พี่ก็หิวเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้กินข้าวเช้า
พวงไข่ ข้าวดอกอัญชันกับพวงไข่ นะฮะ
พี่ไก่ทอดกับส้มตำ
บรรยากาศส่วนตัวส่วนตัว
ก็ไม่รอค่ะ
เหมือนเรา มาเหมาร้านเลย อร่อยมาก ส้มตำแล้วก็
ปีกไก่
ปีกไก่ทอดหมด
เสกเข้าท้อง
เสียก็ท้องหมดแล้วว่างั้น แล้วแต่แกงอ่อมนะครับไม่หมดก็จะใส่ถุงห่อกลับบ้านนะมากัน2คน ได้เยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปเช็คบิลกันนะครับ ไปดูกันว่า กี่บาท นี่ครับก็ราคา585 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับกับบรรยากาศนะครับอาหารอร่อยด้วย
นอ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 
มีมะยงชิดด้วย
แล้วก็มีหัวปี
หัวปีด้วยนะ
หัวปีมาจากไหนลูก
ต้นมะม่วงครับ
ต้นกล้วย
เอาต้นกล้วยเหรอโอ้ยเก่งมาก
ปีมาจากต้นกล้วย
กลับแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ อาหารอร่อยมากวิวดี
ไกลบ้าน
อยู่ไม่ไกลบ้าน
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีครับ
ก็เลยอยากแชร์ให้เพื่อน
ๆอย่าลืมนะครับบ้านสวนอจุดนะ ศิลป์ฟาร์มสเตย์นะครับ เพื่อนๆ ก็มีที่พักมีอาหารเครื่องดื่ม อร่อยครับ อร่อย <laughs> พูดว่าอร่อยเอออร่อยจริง
กับข้าวก็ราคาโอเคไม่ได้
ราคากับข้าวก็ไม่แพงมากนะฮะ ก็โอเคกับที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มันก็สมราคามันได้เยอะด้วยเพื่อนๆได้เยอะจริง โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ